โอเคครับ สวัสดีครับอาขอต้อนรับเข้าสู่ Film To Watch Special Live นะครับ แล้วตอนนี้เรากำลังอยู่กับนักแสดงนำจาก Rollercoastertheseries รักขบวนนี้หัวใจเกือบวายครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชลลี่ค่ะ
Pundao ค่ะ
เนโกะค่ะ
โอเคครับ ก่อนอื่นเลยอยากให้ทั้ง สาม คนเนี่ย เล่าให้เราฟังหน่อยว่าภาพรวมของ Rollercoastertheseries เนี่ย เป็นซีรีส์ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรมีเรื่องราวประมาณไหนครับ
อืมเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรักสามเศร้าของผู้หญิงสามคนเนาะที่มีbackground
อืม
ชีวิตที่แตกต่างกันค่ะ แล้วก็วนมาเจอกัน แล้วก็เกิด conflict บางอย่างขึ้นทั้งกับเราเองแล้วก็กับ environment รอบตัวใช่ค่ะ ประมาณนี้
อยากให้ทั้งสามคนนะครับช่วยแนะนำหน่อยว่าในเรื่องนี้เรารับบทเป็นใครแล้วก็ตัวละครของเรามีเรื่องราวมีลักษณะนิสัยอย่างไรบ้างครับ
พี่แยกก่อนก็ได้ค่ะ
ค่ะเนโกะนะคะในเรื่องรับบทเป็นพี่แอร์ค่ะ ตัวพี่แอร์จะเป็นไอศครีมเนาะ
ไอศครีม
จะเป็นคนที่ค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่ ใช้เหตุผลกับทุกสิ่งทุกอย่างเรียงลำดับความสำคัญในชีวิต แล้วก็เป็นคนที่ถูก manipulate โดยคุณแม่มาโดยตลอดค่ะ
ตัวละครเพียวนะคะเพียวก็จะเป็น artist ค่ะที่โอเคด้วยความที่เป็นศิลปินเนาะเขาจะใช้ feeling นำทางทุกสิ่งแล้วก็ รู้สึกว่าเพียวเป็นคนที่แพรวๆแล้วก็ ค่อนข้างขี้เล่นนิดนึง แต่ว่าจะอยู่ในระดับที่ อยู่ตรงกลางระหว่าง พี่แอร์กับลอฟแล้วกัน
อืมค่ะที่รับบทเป็นลอฟนะคะลอฟเนี่ยจะเป็นเด็กที่มีความ ขี้เล่นขั้นสุดเลยขั้นสุดกว่าพี่เพียวอีกแล้วก็เป็นเด็กแบบช่างพูดช่างเจรจากล้าได้กล้าเสียแล้วก็เป็นคนที่ทำตามหัวใจตัวเองสุดๆไปเลยแบบเต็มที่มากๆใช่ค่ะ
อืม ใช่ใช่
เหมือนในซีรีส์ก็คือเพียวจะเป็นพี่ที่แบบโตสุดในสามคนนี้แล้วก็ล็อก
พี่
พี่แอร์
อ๋อ
แอร์
พี่แอร์ค่ะ
พี่แอร์ครับพี่แอร์พี่แอร์จะเป็นพี่โตสุดแล้วก็ล็อกจะเป็นน้องเล็กสุดใช่ไหมครับ
เล็กสุดใช่ค่ะ
ใช่
แล้วในชีวิตจริงอะครับ ใครเป็นพี่ใครเป็นน้องกันบ้าง
ตาม
เรียง
เหมือนใน
เรื่อง
มา
ซีรีส์
เลยค่ะ
เลยค่ะ
เลยค่ะใช่
ตามเรื่องเลยค่ะ
ใช่
แล้วอันนี้แบบเมาส์ทั้งสามคนนิดนึงในฐานะที่น้องสองเป็นน้องเนี่ยพี่แอร์ กับอ่าเนโกะเนี่ยเขาเหมือนเขาต่างกันยังไงบ้าง
โอ้โหต่างกันแบบ
ไม่เหมือน ไม่เหมือนเลยอะ
สุดๆต่างมากค่ะ
ต่างสุดๆเขาพี่เนเขาจะเป็นคนที่ energy เยอะ
อืม
แล้วก็ active
อือหือ
คือไม่ใช่พี่แอมไม่ active นะคะแต่ว่าเขาอะจะเป็นคนที่มีมีบุคลิกที่นิ่ง แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่สูงเอ้ยพี่เนพี่เนก็มีความเป็นผู้ใหญ่แต่
หืม
อ่ะเอ๊ะ
ว่า
<laughs> เอ๊ะ
แต่ว่าไม่ใช่หมายถึงพี่เนจะแบบขี้เล่นชอบเล่นกวนๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อืม
เขาจะผาดโผนมากแต่พี่แอร์คือแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเรียบเรียบร้อยไหมไม่ถึงไม่ถึงกับเรียบร้อยแต่แบบเขาเขา
เขาก็สู้อยู่นะ
อืม
เขามีลุคของเขาเขาจะเก็บทรงอะไรอย่างเงี้ยคนนี้ไม่
อ่า
อืม
เก็บทรง
เก็บทรงไว้อยู่
ทรงไม่เก็บทรงไม่อยู่
ใช่ใช่
พี่พี่พี่แอร์จะออกแนวแบบ นิ่งดูนิ่งดูแบบสงบนิ่ง
อืม อืม
พี่ไม่นิ่งตรงไหนอะคะ
พี่พี่เนจะเป็นเหมือนคลื่นก้อนโตๆ
อืม
วูมอืมใช่อันนี้คือความแตกต่าง
แล้วในมุมมองของเนโกะครับมองน้องสองคนเนี่ยเขาในชีวิตจริงกับบทบาทที่ได้รับเนี่ยเขาเหมือนเขาต่างกันยังไงบ้างครับ
ในส่วนของน้องๆทั้งสองคน ค่อนข้างที่จะใช่ตัวละครนั้นๆเลย พอมองไปหาเชลลี่บางทีก็แยกไม่ออกว่านี่เชลลี่หรือลอฟเพราะว่ามีความ เหมือนค่อนข้างจะ
อืม
มากๆเลยให้ เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้ค่ะ
อืม
ส่วน Pundao นี่ก็มีความเป็น มีความเป็นเพียวอยู่ในตัวเองตั้งแต่แรกอยู่แล้วเลยที่เห็นมาก็คือเป็นมีความเป็น
อืม
artist มีความ มีลูกเล่น
ไม่
อืม
เขาจะไม่ใช่ว่าแบบเงียบหรือนิ่งนะ
เล่น
แต่เขาจะมีลูกเล่นเล่นเกม เล่นเกมเป็นดีกว่าคนเนี้ย
อืม
จะเป็นพี่เพียว รู้สึกว่าพี่เพียวก็ เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ เหมือนกันค่ะ
อืม
ครับพอเราได้รู้จักกันประมาณหนึ่งแล้วทีนี้ก็เลยอยากให้ทั้งสามคนเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยว่าความรู้สึกแรกตอนที่เรารู้ว่าจะได้รับบทเป็นพี่แอร์เพียวแล้วก็ล็อบเนี่ยทั้งสามคนรู้สึกไงบ้างครับ
กรี๊ด
กรี๊ดมันออกมาค่ะ
กรี๊ดค่ะ
ดีใจมาก เพราะว่าเราก็ผ่านการออดิชั่นที่มันค่อนข้าง
อยู่ข้างถนนเหมือนกัน
โหดเนาะแล้ววันที่ได้รับคำตอบเนี่ยคือเราแบบรอทั้งวันเลยค่ะตั้งแต่เช้าจนถึงแบบดึก พอเราได้รับสายโทรศัพท์นั้นที่บอกว่าแบบพร้อมไปต่อหรือยังลูกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดีใจค่ะดีใจมากรี๊ดกระโดดอยู่ข้างถนนใช่
เอามาเลยค่ะ วันนั้นเนี่ยฉลองวันเกิดด้วย
ใช่แล้วเป็นวันเกิดพี่เนโกะด้วยค่ะ
ฉลองวันเกิดอยู่ แล้วก็กรี๊ดเลยค่ะของขวัญวันเกิดชิ้นใหญ่ที่สุด
เห็นว่าก่อนก่อนหน้าที่จะเปิดกล้องซีรีส์เนี่ยก็มีการออดิชั่นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทั้งสามคนเนี่ยกว่าจะผ่านอ่ากระบวนการออดิชั่นมาเนี่ยจนได้รับบทเนี่ยเราผ่านอ่าประสบการณ์แบบไหนกันมาบ้าง
ประสบการณ์ ประสบการณ์อันมากมายได้ถาโถมเข้ามาอะไรที่เราไม่เคยได้ทำเราจะได้เคยทำในครั้งนี้ค่ะ
ก็ได้ทำ
เริ่มจากมันมีรอบที่เขาประกาศให้ส่งรูปเข้าไปก่อนใช่ไหมคะรอบนั้นก็จะมี
อืม
สี่ร้อย กว่าคนเนาะที่ส่งเข้าไปเขาก็จะคัดเหลือ
อืม
สามสิบ คนที่เรียกมา cast เป็นตัวบุคคล ตอนนั้นจะยังไม่รู้จักกัน จะยังไม่เจอกันหน้ากันเลย จะมีแค่เจอ casting ค่ะ จนมารอบสิบเอ็ดคนเป็นยังไงต่อคะ
สิบเอ็ดคน สิบเอ็ดคนก็จะเป็นคัดมาเหลือ สิบเอ็ด คนแล้วก็ไปเอ่อเวิร์กช็อปอะค่ะเป็นเหมือนคลาสสำหรับเรียน acting เนาะสองวันเพื่อคัดเหลือแค่ หก คนจาก สิบเอ็ด คนใช่ค่ะพอมา หก คนเนี่ยเราก็ได้แบบ
แล้วยังไงต่อคะ ยังไงต่อคะ
พอมา หกคนเนี่ยเราก็ได้ทำการคัด final เพื่อเหลือ สาม คนสุดท้าย
คัดยังไงอะคะ
คัดแบบละครเวทีค่ะคือพวกหนูต้องแสดงละครต่อหน้า
ยังไม่เห็นภาพมากเท่าไหร่ค่ะ
<laughs> ต่อหน้าคนประมาณ ห้าสิบหกสิบ คนที่ทุกคนนั่งระยะประมาณเนี้ยค่ะนั่งจ้องเราแล้วก็เราก็แสดงอยู่ตรงกลางฟอร์
อืม ใช่
โดยการที่ทุกคน
ใช่ นั่ง
ล้อมรอบเป็นวงกลม
ล้อมเป็นวงกลม
เห็นทุกมุมหน้าของพวกหนูเลยค่ะ
ใช่ ใช่ถ้าเราแสดงผิดแสดงพลาดพูดผิดหรืออะไรก็คือเรียวตรงนั้นเลยค่ะใช่เก่งมากนะตรง
เก่งกีเดสมากเลยค่ะ
เมื่อกี้เนโกะบอกว่ายังไม่เห็นภาพเลย
นั้น
อ่า
ขอสักหนึ่งซีนได้ไหม
โอ้โห
โห
จำไม่ได้แล้ว
นี่มีโซฟานะ
เอาละอันนี้ผมผมเปล่าพูดนะคะเมื่อกี้
ไม่คุณมันมีโซฟาทีนี้นี่ซีนโซฟาคุณอะ
จำไม่ได้แล้วบทตอนนั้นน่ะ
เออตอนนั้นอ๋อสวัสดีค่ะไงสวัสดีค่ะน้องล็อบสวัสดีค่ะพี่เพียวตอนที่มาเจอกันครั้งแรก
อืม
อ๋อ
อืมใช่เป็นแบบ
สภา
ใช่โซฟา
พี่แอร์แนะนำ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
<laughs> ค่ะเอาละ
โอเคครับก็สำหรับเนโกะเนี่ยอ่าเนโกะก็ผ่านประสบการณ์การแสดงมาบ้างแล้ว
ค่ะ
แล้วทั้งสองคนนี้ก็คือถือเป็นนักแสดงใหม่เลยใช่ไหมครับ
เอ่อของ
ก็ใช่
ถ้าเป็น
ซีรีส์เนาะ
ถ้าเป็นซีรีส์หรือ
ซีรีส์
long form เนี่ยจะเป็นเรื่องแรกค่ะครั้งแรกใช่
อืม
แล้วทั้งสามคนเนี่ยกับบทบาทที่ได้รับในซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมันมีความท้าทายในการแสดงของเราอย่างไรบ้างครับ
อ่ะ ถ้าถามความท้าทายของเนนะคะ ด้วยความที่บทเนี่ยห่างไกลจากตัวเนค่อนข้างมาก ห่างไกลเยอะมาก สิ่งที่เราต้องทำการบ้านเยอะคือตัวพี่แอร์เป็นคนไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยสื่อสารผ่านทางคำพูด พี่แอร์จะสื่อสารผ่านดวงตา การกระทำหรือการหลบบางอย่างก็เป็นการแสดง action ของพี่แอร์ได้ เราเลยต้องไปทำการบ้านมาเยอะมากตรงที่ว่าระดับการแสดงความสนิทสนม หรือระดับการแสดงที่เขาแสดงออกกับผู้คนทั่วไปอย่างเงี้ย มันมีระดับ range ของพี่แอร์เนี่ยระดับมากน้อยเท่าไหร่ ก็ต้องไปดูว่าสายตาเท่านี้ใช้กับคนนี้ เขาบอกว่าขอความขี้เล่นของพี่แอร์เล่นได้เท่าไหนล่ะ
อืม
แล้วก็ขอเวลาอยู่กับเพียวคือคนที่สบายใจที่สุด สบายใจเท่าไหนล่ะ
อืม
อยู่กับคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นเรื่องของแววตามากกว่าที่เราต้องไปทำการบ้านมา แล้วก็เรื่องของความสงบนิ่ง ความนั่งนิ่งๆที่เราจะต้องฝึกสมาธิด้วยค่ะ
อืม
หายใจกำหนดลมหายใจของพี่แอร์ให้กับเนก่อนเข้าซีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของ Pundao เองถึงแม้ว่าตัวเพียวเขาจะมีความคล้ายเคียงคล้ายคลึงกับเรา
คล้ายคลึง
<laughs> คล้ายคลึงกับเรา แต่ว่าเราก็เรียกได้ว่าตอนที่มารับบทอะเราก็อาจจะไม่ได้เข้าใจเขาทั้งหมด
อืม
เราแค่มีประสบการณ์คล้ายๆกับเขาเฉยๆ ทีเนี้ยการทำการบ้านของเราก็ค่อนข้างหนักค่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วการแสดงมันคือการถ่ายทอดออกมาให้คนดูเข้าใจตัวละครนี้มากที่สุดเนาะ ก็จริงๆแล้วทำการบ้านแล้วก็ปรึกษาเพื่อนๆที่แสดงด้วยผู้กำกับอะไรเงี้ยเยอะมากค่ะ
ของเอ่อเชลลี่จะเป็นความธรรมชาติของตัวละครค่ะลอฟซึ่งถึงแม้ว่าจะมีความใกล้เคียงกับ personality ส่วนตัวเรา แต่ว่าการแสดงก็คือการแสดงอยู่ดีเราทำการบ้านว่าทำยังไงให้ตัวละครนี้มันมีเสน่ห์แบบธรรมชาติ ให้คนดูรู้สึกว่าเนี้ยมันมันไม่ได้แข็งไปหรือพยายามมากเกินไป แล้วก็พยายามทำความเข้าใจการตัดสินใจของตัวละคร ความคิดความอ่านของเขาเนี่ยค่ะว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนี้ตัดสินใจแบบนี้ แล้วก็แสดง express มันออกมาค่ะใช่
เมื่อกี้เหมือนอ่าเนโกะบอกว่าตัวเชอรี่เนี่ยค่อนข้างเหมือนล็อกมากๆในขณะที่เนโกะก็บอกว่าโอ้พี่แอร์เนี่ยตัวจริงจะค่อนข้างนิ่ง
อือฮึ
แต่เราอะเมื่อกี้บอกว่าเราแบบเรายากนิดนึงในการอยู่เฉยๆ
ใช่ค่ะ
อืม
ในสายตาของ Pundao เนี่ยคิดว่าพี่ใหญ่กับน้องเล็กเนี่ยใครซนมากกว่ากัน
คนละแบบค่ะ ของพี่เนพี่เนจะเป็นโซนแบบโซนแบบชวนคนอื่นเล่นชวนแบบทำนู่นทำนี่แต่อันนี้เขาจะโซนแบบมาแกล้งอะมาแกล้งเรามากวนมาแกล้งเรามันจะคนละเวกันอันนี้แบบโซนแบบโซนโซนแบบผาดโผนเล่นใช่ไหมคะอันนี้จะโซนแบบกับคนอื่นอะไม่แน่ใจแต่กับ Pundao อะคือ
ชอบแหย่
ใช้ใช้คำว่ามันมันมาแกล้งตลอดอะไรอย่างเงี้ยอืมจะซนแบบนั้น
ใช้คำว่ามันกันแล้วล่าสุด
อ่าใช้คำว่ามันละอืมเอ็นดูแหละเอ็นดู
อืม ใช่มาแกล้งตลอด
เอ็นดูเอ็นดู
เอ็นดูแหละ
มันคือคำพูดแบบสนิทสนมกันแล้วใช่ไหม
ใช่เขาชอบมาแหย่เขาชอบมาแหย่เพราะว่าเขาชอบให้เรา
ตี
ชอบให้เรา
ชอบให้โมโหใช่หนูชอบให้โมโห
ตีให้เราบ่นชอบให้โมโห ถ้าวันไหนไม่ได้แกล้งก็จะแบบเอาละ
วันไหนยังไม่โดนตีหรือยังไม่โดีนว่าหรืออะไรเงี้ยหนูก็จะต้องแล้วมันต้องเติมเติมหน่อย
วันนี้ยังไม่โดนต ใช่ ใช่มันจะซนคนละคนละเวกันอืม
ทีนี้เราพูดถึงแบบแบบบรรยากาศภายในกองนิดหน่อยครับก็เลยอยากให้ทั้งสามคนอ่ะช่วยขยายความหน่อยแบบเบื้องหลังการทำงานอ่ะของซีรีส์เรื่องนี้บรรยากาศการทำงานร่วมกันเป็นยังไงบ้างครับ
เหมือนไปเล่นกับเพื่อน
สนุก
สนุกใช่เหมือนเราไปเจอเพื่อนทุกๆวัน
คิดอืมคิดว่า ทุกคนอ่ะช่วยกัน support กันดีหมดอะไรเงี้ยอย่างเช่นแบบในในในวันที่เชอรี่อาจจะถ่ายเสร็จก่อนก็จะนั่งรอ
อืม อืม
แล้วก็กลับบ้านพร้อมกันหรือว่าโอเคในวันที่ Pundao ไม่มีถ่ายเงี้ยก็มาเล่นที่กองมาหาพวกเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม มันเป็น feeling ที่เราอยากมาเจอกันทุกวันเนาะ
เออมาเจอ
อืม
ถึงแม้ว่าวันนั้นเราจะมีบทมากบทน้อยแต่แบบมีความสุขที่จะได้มาอยู่เล่นค่ะแล้ว
กัน อืม
พี่ๆทุกคนในกองก็คือแบบจอยอ่ะใช่มันก็เลยแบบไม่
จอยอ่ะจอยมากกองคอนแวนต์กับคุณแม่อธิการ
ใช่กองกองคอนแวนกับคุณแม่อธิการใช่ค่ะ
มีเบื้องหลังการทำงานมี moment ไหนที่เราประทับใจอยากเล่าให้ฟังไหมครับ
ประทับใจกันเองอย่างนี้เหรอคะ
อ่าใช่ใช่ครับ
เยอะนะ
ประทับใจทุก moment เพราะว่าพวกเราเน้นใช้ชีวิตเป็นตำนาน
เออจริงๆจริงมันจริงๆมันก็เออประทับใจ
อืม
ใช
ทุก moment เพราะเราความประทับใจอย่างแรกคือเรา
่
support กันโดยที่เราไม่ต้องร้องขอเลย
ใช่
ใช่ค่ะในทุกๆ scene ทุกๆครั้งที่เราเข้าด้วยกันทั้งสามคนหรือจะแบบทีละสองคนอะไรเงี้ยแค่มองหน้ากันคือเรารู้เลยว่าเออเราต้องการกันและกันเพื่อให้ตรงเนี้ยมันผ่านไปให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ
แม้กระทั่งอีกคนนึงแบบอย่างเชลลี่อย่างเงี้ยไม่ได้กล้องรับหน้าอยู่เชลลี่ยืนหันหลังให้กล้อง แต่เชลลี่ก็เล่นเต็มทุกครั้งที่ที่เราที่เราต้องต่อบทด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เป็นการส่งที่รู้สึกว่ามันเป็นการ support ซึ่งกันและกันแบบเราเดินไปด้วยกันจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
เราช่วยกันทุกคนใช่ค่ะ
พูดถึงแบบการ support การส่งบทกันแล้วอยากให้เล่าให้ฟังโดยไม่ spoil แล้วกันครับพูดภาพรวมของซีนนั้นๆแต่ละคนเนี่ยมีซีนไหนบ้างที่รู้สึกว่ามันประทับใจมาก
ประทับใจ
อ่าจะพูดยังไงดีนะ
ให้มันไม่ spoil
ให้มันไม่ spoil ยากเลยอ่า
อื ม เนก่อนก็ได้ค่ะ
เอาไปก่อน
อ่า ของเนจะเป็นซีนที่เนต้องเดินออกจากห้องของเพียวพี่แอร์นะจะเป็นซีนที่พี่แอร์เดินออกจากห้องของ
อืม
น้องเพียวออกมา แล้วเขาต้องไปใช้ชีวิตต่อ เหมือนมันมีเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เป็นการทะเลาะกันนิดหน่อยค่ะ ไม่เชิงทะเลาะปรับปรับความเข้าใจกันนิดหน่อย
นิดหน่อย อ่ะ
อ่ะใช้คำว่าปรับความเข้าใจกันนิดหน่อยแล้ว มันเป็นวันที่พี่แอร์ค่อนข้างที่จะแตกสลาย จริงๆมาเข้าใจการเป็นพี่แอร์หลังจากเล่นซีนนั้น คือตอนที่เขาต้องเดินออกมาแล้วยิ้ม แต่ในซีนนั้นอะเขายิ้มไม่ไหวแล้ว ยิ้มไปยิ้มมาแล้วเขาก็ร้องไห้ ออกมาเป็นเหมือนแบบเป็นการเป็นครั้งแรกที่พี่แอร์ยอมปล่อยให้ตัวเองเสียใจ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นซีนที่ประทับใจมากที่อยากโอบกอดพี่แอร์ไว้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อ๋อนั่นน่าจะเป็นซีนที่แบบอารมณ์พุ่งพุ่งพล่านใช่ไหมครับเพราะว่า
อืม
ใช่ค่ะ
เหมือนเนโกะเล่าเนโกะแบบมีอารมณ์ออกมาแล้ว
ใช่มันมันแบบมันเป็นครั้งครั้งแรกที่เรา
อืม
touch ตัวละครตัวนั้นที่รู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าเราเป็นเพื่อนเขาเราจะต้องโอบกอดเขาในวันนั้นให้ได้
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
ในฐานะที่เนโกะเนี่ยเข้าใจพี่แอร์ในระดับหนึ่งแล้วเนโกะมีอะไรอยากบอกพี่แอร์ในซีนนั้นไหมครับ
โหอยากบอกพี่แอนในซีนนั้นเหรอ ไม่เป็นไร เก่งแล้ว เราเลือกอะไรไปแล้ว เรายอมรับมันให้ได้ แล้วพรุ่งนี้ใช้ชีวิตต่อ การร้องไห้ไม่ได้แปลว่าอ่อนแอ การร้องไห้แปลว่าเรายอมรับความจริงและพร้อมจะไปต่อแล้ว
ตบมือนะ อืม
จะกอดพี่แอร์
เออกอดพี่กอดตัวเองกอดพี่แอร์
เห็นนะพี่แอร์มีซีนอารมณ์ที่ค่อนข้างแบบบีบหัวใจแล้วทั้งทั้งสองคนเนี่ยซีนที่ประทับใจเนี่ยเป็นซีนอารมณ์เหมือนกันไหมครับ
นึกออกแล้ว
เป็นเป็นซีนอารมณ์เหมือนกัน
ใช่เป็นซีนอารมณ์เป็นซีน breakdown ของทั้งสองตัวละคร อันเดียวกันไหมหรือหรือว่าเธอพูดก่อนก็ได้
ฉันรู้ว่าเธอจะพูดซีนนั้น
นะ
เออเธอจะพูดก่อน
อ๋อโอเคค่ะเป็นเป็นซีน เรื่องราวมันก็ดำเนินไปถึงจุดหนึ่งแล้วแหละแล้วมันเป็นซีนที่ breakdown ของตัวละครลอฟกับเพียวค่ะที่มันมีพื้นฐานความเจ็บปวดทั้งคู่เนาะกับกับกับเรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ย ซึ่งซีนนั้นนะเป็นซีนที่หนูประทับใจตรงที่เราทั้งสองคนอะ ต้องการเข้าถึงอารมณ์พร้อมกันแล้วไปให้มันเป็นเส้นคู่ขนานค่ะไม่ได้มีใครคนนึง น้อยกว่าหรือมากกว่าเราก็เลยใช้วิธีการนั่งคุยกันเพราะในหนึ่งวันอะเราถ่ายแบบเปลี่ยนซีนเยอะมากบางทีซีนนี้เราหัวเราะอีกซีนหนึ่งเราต้องร้องไห้แหละเพราะฉะนั้น mood เราด้วยด้วยความที่เราสองคนเป็นมือใหม่ด้วยมันอาจจะยังไม่ได้สามารถแบบสวิชได้ทันทีเราก็เลยใช้วิธีการช่วยกันคือเรานั่งคุยกันไปเรื่อยๆ คุยพูดกอดกันเนาะเราแบบเราทำทุกวิถีทางอะค่ะเพื่อให้ได้ซีนตรงนั้นให้ดีที่สุดแล้วพอพอผู้กำกับสั่ง action อะหนูรู้สึกว่าซีนนั้นหนูแบบเออข้างในมันมันมันรู้สึกมัน drain เหมือนกันนะแล้วเรารู้สึกว่าเรามองหน้าเขาแล้วแบบพอสั่ง cut มันมัน happy อะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเราทำได้แล้วอะอืมเราเรารู้สึกว่าเราประทับใจในตัวเราเองด้วยประทับใจใน partner เราด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่า เออดีใจอะที่ที่เราทำมันได้ใช่ค่ะ
ของจริงๆแล้วเราก็ประทับใจซีนนี้เหมือนกัน แต่ว่าโอเคเดี๋ยวหยิบอีกซีนหนึ่งมามาเล่าให้ฟังละกันก็เป็นซีนที่เข้าด้วยกันสามคนค่ะเป็นซีนท้ายๆแล้วแหละ
อืม อืม
แล้วก็ รู้สึกว่าโอ้ซีนนั้นมันมีพลังจังเลยอะไรเงี้ยเรา
อืม
ด้วยความที่เราอยากเค้นอารมณ์ของเราออกมาอย่างเงี้ยพอเรา improvise ไปเขาตีกลับมาไอ้นี่ร้องร้องไห้อยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบรู้สึกว่าเออ ตอนนั้นเราถ่ายกันสักพักหนึ่งแล้วเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าเออทำไมมันถึงมันยังไม่มาสักทีแต่พอมันมาปุ๊บอะแล้วมันมาเลยแล้วมันก็มายาวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบประทับใจ ใน ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นเลยค่ะไม่ใช่แค่สองคนนี้ ทีมงานทุกคนที่ยืนรอลุ้นอยู่ด้วยเวลาที่จำกัดอะไรก็ตามแต่สุดท้ายมันเกิดขึ้น
อืม
มันทำได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเป็นภาพที่เราจำมาจนถึงวันนี้
ในฐานะคนสัมภาษณ์เนี่ยแอบอิจฉาแฟนๆซีรีส์มากๆเลยนะครับ คือแบบว่าอ่าดูจากตัวอย่างอ่ะมันก็เห็นแบบความแบบ moment กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กความหวานกันแต่ในขณะเดียวกันมันก็มีแบบ moment บีบหัวใจด้วยแบบ roller coaster แบบสมสมกับชื่อเรื่องเลย
อื
<laughs>
ซีรี
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ส์เรื่องนี้น่าจะน่าจะปังจริง
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าเมื่อสักครู่เนี่ย เนโกะบอกว่าพี่แอนเนี่ยเป็นคนที่อ่าจะไม่ค่อยพูดจะนิ่งๆแล้วก็แสดงออกทาง
ค่ะ
สายตา
สายตา
ก็เลยอยากถามเนโกะว่าอ่า ในฐานะที่ตัวตัวเราเลยนะครับเนโกะเนี่ย เรามีวิธีไหนบ้างที่จะทำให้เขารู้ว่า เราชอบเขารักเขาแบบคือแบบอยากให้รู้ว่ารักเธอโดยที่ไม่ต้องพูดออกมา
ใช้เป็นการกระทำละกันค่ะเนรู้สึกว่าสิ่งไหนที่เราพร้อม support เขาเนทำให้เขาได้หมดเลย แล้วก็จะทำเหมือนเดิมตลอดไปจนกว่าที่เขาจะไม่ต้องการแล้ว
โอ้โหทุกคนแบบอู้
เขาคมตลอดเนาะเขาคมตลอดเนาะ
<laughs> ทุกคนแบบอู้เลยอะ
โอ้ ค่ะประมาณนี้
คมมากคม
คมมาก บาดตาบาดใจมากค่ะ
<laughs>
กับคำถามต่อไปสำหรับ Pundao นะครับ ถ้า ไม่ใช่เพียวแต่เป็น Pundao เนี่ย หนึ่งคนคือรักจริงอีกคนคือรักฝังใจอยากรู้ว่าโจทย์รักครั้งนี้ Pundao จะเลือกใคร
ถ้าเป็นเมื่อก่อนจะตอบว่าจะเลือกคนที่เราตัวเราเองรู้สึกรักที่สุด โดยที่ไม่สนอะไรเลยแต่พอมาถึงจุดนี้แล้วก็รู้สึกว่า เราจะเลือกคนที่ เขา ให้เราเป็น priority แล้วกันแล้วก็ ทำให้เรามีความสุขได้แบบจริงๆโดยที่ไม่ต้องร้องขอ แค่นั้นเลยค่ะ
คมเหมือนกันนะ
คม
อะล่ะ
มาเรามาสาย
ใช่
ความเครียด
คม
ความเครียดอยู่
มาแล้วเราจะคม
เพราะบางที
ที่
ไหมนะ
บางทีเลือกคนที่เราที่เรารักอะบางทีเราต้องร้องขอจากเขาอะเราไม่รู้เขารักเราไหมแต่พอมันแบบเป็นความรักที่มันเท่ากันอะ เราเอาอันนี้ดีกว่า
อืม
คราวนี้แบบงานหนักคำถามต่อไปเลย
ครับ
มาครับมา
งานหนักตรงที่เชอ
เอาละ
ทุกคนจับจ้อง
รี่แล้ว
เอาละ
โอเคครับสำหรับเชอรี่นะครับ
ครับ
ถ้าเจอเหตุการณ์ที่เธอคนนั้นทำให้แบบโอ้ยเราตกหลุมรักอ่ะคือแบบเขาอยู่เฉยๆเขาอะแต่เราตกหลุมรักเขาก่อนเนี่ย เราจะ keep cool ต่อไปหรือว่าแบบลุกหน้าจีบเลยเหมือนกับในซีรีส์
อืม
คิดว่าถ้าเรารู้สึกเราเจอเราถูกใจเนี่ยเราเดินหน้าจีบเลยค่ะไม่ไม่ต้องกลัวเพราะเราไม่รู้เราจะเจอเขาได้อีกเมื่อไหร่หรือว่าเราจะเจอคนที่เราถูกใจแบบนี้ได้อีกเมื่อไหร่ ถ้าเข้าไปแล้วเขาปฏิเสธไม่เป็นไร ใช้ชีวิตต่อไปถ้าเข้าไปแล้วมีโอกาสได้คุยกับเขาได้พัฒนาความสัมพันธ์มันก็เป็นมันก็เป็นการตัดสินใจที่รู้สึกว่าเราคิดถูกแหละว่าเราไม่ได้แบบเสีย lose chance ไปโดยที่แบบเรายังไม่เริ่มเลยอะเรายังไม่รู้เลยว่าเรามีโอกาสมากน้อยแค่ไหนแต่ทำเลยเจอชอบจีบ
เหมือนในในซีรีส์เรามีแบบด้อมแบบว่าอ่ะเพียวแอร์
อือฮึ
มีอ่ะ
ตอบ
ล็อก
ลอฟ
เพียว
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 อยากเห็น เวอร์ชั่นของอ่ะ ล็อกแอร์บ้าง
โอ้โหพี่
โอ้โห
มันจะอื๋ยเอานะ
ขนลุก พี่มัน
มันจะอืม
เออมันมาได้
อ่ะ
เออ
คือแบบว่าเหมือนเราในซีรีส์เราเห็นอะล็อกเดินหน้าจีบเพียวแล้วก็เลยแบบเฮ้ยเป็นกำไรเล็กๆให้คนดูแบบถ้าเป็นล็อกจีบแอร์จะเป็นยังไง
โอ้โหตายละอื้อหือ
น่าจะอยู่
น่าจะมันมันจะหยุยมันเออ
เออ
มีกำแพงหัวใจสูงมากค่ะตอนนี้
เออ
โอเค
ถ้าถ้าเป็นเคสนี้หนูจะแนะนำว่าล็อกไม่ต้องจีบ <laughs> เราอาจจะไม่ได้จีบตั้งแต่แรก
เราเราผ่านไปเลย พี่แอร์ไปกันนะคะ
เออ
อ่า
คัดครับครับคัดคัดข้อนี้ก็คือแบบตัดออกเลยลบจากไลน์เลย โอเคครับ ต่อไปก็คือซีรีส์อ่ะมันใช้ชื่อว่าอ่ารักขบวนนี้หัวใจเกือบวาย แล้วในชีวิตจริงอะครับทั้งสามคนเนี่ย มีประสบการณ์มีเรื่องราวมี moment แบบไหนบ้างที่รู้สึกว่าโหเนี่ยแหละมันคือ moment ที่ทำให้หัวใจเต้นแรงแบบหัวใจจะวายแล้วนะ
น่าตอบพร้อมกันได้เลย
ซีการ
ตอนออดิ
วันอ
ตอน
ชั่น
อดิชั่นค่ะ
ออดิชั่นมาซีรีส์เรื่องนี้แล้วเนี่ยแหละค่ะ
หัวใจวายของ
หัวใจจะวาย
หัวใจจะ
จริง
กันหมด
วายจริงๆ ตอนตอนที่เห็นสถานที่ที่เราต้องมาแสดงวันณวันนั้นว่าแบบโอ้ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด
ใช่ ไม่มีใครนอนหลับ
อืม
อืม
เอางี้ไม่มีใครนอนหลับเลยทั้งหกคนนั้น
เที่ยงคืนยังแบบนั่งอ่านบทนั่งแบบ
ใช่
เครียดมาก
ใช่ค่ะเครียดมากจริง
นี่ครับแฟนๆซีรีส์ดูนะครับนี่คือเบื้องหลังการทำงานแบบทุ่มเทกันมากๆเลย ทุกคนต้องไปดูเยอะๆปั่นวิวกันเยอะๆนะฮะ
ๆ ใช่ ปักหมุดเลยค่ะปักหมุด
เริ่มจากดูเลยค่ะ ตอนนี้กดกดดูยังคะกดดูยังคะ
<laughs> กดดูไลฟ์ก่อนนะคะตอนนี้
กดกดดูได้เลยนะคะ กดดูเลย
โอเคครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาใช่ไหมครับเราเราเรา on ซีรีส์ตอนแรก
วันพุธ
วันวันพุธอ๋อ
วันพุธ
ค่ะ
วันพุธโอเคงั้นวันนี้วันอังคารและพรุ่งนี้วันพุธ
วันพุธ พรุ่งนี้ใช
ใช
อี พี ที่สอ่ง
่
อยากให้ทั้งสามคนเนี่ยช่วย ไม่ต้อง spoil ก็ได้แค่บอกว่าแบบ มีสิ่งไหนบ้างในตอนที่สองที่แบบแฟนๆควรจับตามเป็นพิเศษครับ
พวกเราสามคนค่ะ
ตัวแทนก็ได้หนึ่งคน
จริง
ใช่
จริงๆมันมีตัวละครเนาะทั้งหมดเลยแทบจะทั้งหมดที่จะที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในใน อี พี สอง ค่ะ จะเป็นการเปิดตัวละครที่ยังไม่ได้เปิดใน อี พี หนึ่ง ด้วย จะได้เห็นว่าในชีวิตของแต่ละตัวละครน่ะเขามีใครบ้าง และแต่ละคนมีอิทธิพลกับการใช้ชีวิตของตัวละครยังไงบ้างใช่ค่ะ แล้วก็เรื่องเอ่อเส้นลายชีวิตของแต่ละตัวละครก็จะคมมากขึ้นชัดมากขึ้น แล้วก็จะหลีดไปถึงว่าสิ่งที่ตัวละครจะตัดสินใจทำในอนาคตเนี่ยจะเป็นประมาณไหนให้คนได้แบบเดาว่าจะเดาถูกเดาผิดเลือกทีมยังไงอะไรยังไงข้อดีข้อเสียของแบบแต่ละตัวละครเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็จะเห็นได้ชัดมากขึ้น
ครับทีนี้อยากให้ทั้งสามคนนะครับ นิยามซีรีส์เรื่องนี้แบบภาพรวมเนี่ยสั้นๆด้วยคำสามคำเราอยากนิยามซีรีส์เรื่องนี้ว่าอะไร
รถไฟเหาะ เป๊ะ
ครบทุกรสเป๊ะ
รักสามเศร้า
เป๊ะ
เป๊ะ
โอ้ คือแบบครบจบเลยไม่ต้
<laughs>
<laughs> ครบจบ
องอธิบายเพิ่มแล้วสามคำนี้
ถูกค่ะ
โอเคครับอ่าซีรีส์ตอนแรกเนี่ยเห็นว่า on ไปแล้วเนี่ยกระแสตอบรับทั้งสามคนก็น่าจะได้เห็นกันแล้วใช่ไหมครับว่ากระแสตอบรับแบบดีมากๆเลยอยากให้อ่าทั้งสามคนเนี่ยช่วยพูดกับแฟนๆหน่อยครับว่าแบบรู้สึกยังไงบ้างที่แบบทุกคนต้องให้การต้อนรับซีรีส์เรื่องนี้แบบอบอุ่นมาก
อืม
มันอธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกเลยอะค่ะเพราะว่ามันเป็น
มันดี คำพูดไม่ได้ใช่ค่ะมัน
feel ตื้นตันใจเนาะที่เห็นว่าลูกเราคลอดออกมาแล้ว
อืม
แล้วคนรักลูกเรามาก
ใช่แล้วคนรักลูกเรามากๆใช่
อืม
มันเป็น feel แบบเฮ้ยลูกฉันออกมาแล้วแล้วทุกคนแบบน่ารักจังเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ จริงเพราะว่าจริงๆมัน น่ารักใช่มันจริงๆมันเกิ่นการคาดหมายของพวกเราไปเยอะมากๆจริงเราก็คาดหวังค่ะแน่นอนอยู่แล้วว่าเราแบบตั้งใจทำผลงานชิ้นนี้ออกมาเราก็คาดหวังให้ผลตอบรับเป็นไปในทางที่ดีเนาะแต่ตอนนี้มันมันกลายเป็นว่ามันมากกว่าสิ่งที่เราคิดไว้
ใช อืม อืม มันมากกว่าที่เราคิด
อ่า
เยอะมากใช่ค่ะจริงๆมันเรารู้สึกขอบคุณมากๆจริงๆจากใจพวกเราเลยมัน
จริงๆก็
อืม
จริงๆก็ขอบคุณตั้งแต่วันแรกเลยอะค่ะที่เขาเฝ้ารอเรามาตั้งแต่วัน cast อยู่มา
ดูมาสนับสนุน
ฟูม
ตั้งแต่วัน
อืม
ฟัก
แรกๆแล้วก็พอมาถึงวันที่เรา on จริงๆอะเห็นเลยว่าแบบเขาพยายามช่วยแบบทำให้เราเป็นเทรนด์ทำให้เราหามีมหาอะไรตลกตลกมาลงหาอะไรให้
อืม มามาใช่
ที่ที่
คน
จริง
ชอบคือความตื่นเต้นของเขาอ่ะเขาตื่นเต้นไม่ต่างจากเราเลยที่แบบจะ
อืม ใช่
on แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทุกคนก็ตื่นเต้นไปพร้อมกับเราเหมือนแบบทุกคนเติบโตไปพร้อมกับซีรีส์เรื่องนี้จ่ริงๆเรา
ใช
ใช่
รู้สึกว่ามันอบอุ่นเนาะ
แม้กระทั่ง detail เล็กๆน้อยๆอ่ะเขาแบบ
ใช
in detail กับแบบซี
่
ใช่
รีส์เรื่องนี้กับพวกเรามากๆซึ่งเรารู้สึกเราอ่านแล้วมัน fulfill เนาะแล้วมันก็
อืม
อืม
หายเหนื่อยไปเลยแล้วก็รู้สึกว่าอยาก
ใช่
ความตั้งใจ
ให้แบบ ทุกอาทิตย์มันมาจบที่วันพุธวันพุธเร็วๆเพราะว่าอยากให้พวกเขาได้เห็นแล้วว่าสิ่งที่เราแบบรังสรรค์ออกมามันมันมีอะไรบ้าง
ใช่ อืม
อยากเห็น react เขาต่อไปว่าถ้าเกิดเห็นเรื่องราวต่อไปแล้วเนี่ยเขาจะเขาจะ
อะไรอย่างเงี้ย ใช่
react ยังไง
อืม
เออเขาจะ react ยัง
กับเราเขาจะ
ใช่
ไงเขา
ยัง
ใช่
จะคิดยังไง
เออ
ใช่
อืมมันเป็นความชื่นใจของเราทุกคนเลยค่ะทั้งทั้งเราทั้งทีมงานทุกคนอ่ะอืม
ใช่ค่ะทีมงานด้วยใช่ค่ะ
และแล้วเราก็เดินมาถึงคำถามสุดท้ายแล้ว อันนี้
<sighs> กำลังสนุกเลยค่ะ
อุ้ย ใช่ครับคือแบบว่าเหมือนในซีรีส์เราเรานิยามซีรีส์ว่ามันคือซีรีส์รถไฟเหาะที่แบบว่ามันอารมณ์มันขึ้นสุดลงสุดการสัมภาษณ์วันนี้ก็เหมือนกัน
อือหือ อือหือขึ้นสุดลง
ขึ้นสุดลงสุด
แบบมีทั้งอ่า
สุด
part ที่แบบดราม่าแล้วก็แบบสนุกสนุกกันของการแสดงก็เลยแบบอยากให้ทั้งสามคนเนี่ยฝากทิ้งท้ายหน่อยครับ
อือหือ
ให้แบบแฟนๆไปติดตามสามารถดูซีรีส์เรื่องนี้ได้ที่ช่องทางไหนมีสิ่งไหนบ้างที่รอคอยพวกเขาอยู่
อือหือ
ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะกับ Roller Coaster The Series รักขบวนนี้หัวใจเกือบวายค่ะ
ดูได้ทุกวันพุธนะคะ ตอนสี่ทุ่มครึ่งค่ะ ทางช่องสามค่ะ
แล้วก็สามารถชม Uncut Version ได้ผ่านทางช่องทาง motionmindsentertainment Channel นะคะใน YouTube นะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยรอขึ้นรถไฟขบวนนี้ไปพร้อมกับเรานะคะ วันพรุ่งนี้แล้วนะคะ ตอนสี่ทุ่มครึ่งนะคะ อี พี สอง ก็เตรียมหมอนเตรียมทิชชู่อะไรกันให้พร้อม หรือหมอนใบเดียวก็ได้
หมอนใบเดียวใช้ครบจบ
ทั้งจิกทั้งซับน้ำตาเลยค่ะ
อืม
โอเคครับ วันนี้การสัมภาษณ์เราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยก็ขอขอบคุณทั้งสามคนมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็ขอจบไลฟ์นี้ไปก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
ฝากติดตามซีรีส์กันด้วยนะครับ
เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ